So we chose this location because of its historical nature, being on the river or close to the river. We had a very, very populous area, like great school and great hotels around us. And this area was missing some good retail project to service the community.
ครับที่นี่เป็นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีเรียบรายล้อมไปด้วยโรงเรียนที่ดีนะครับ โรงแรมที่ดี แล้วก็มีคอนโดมิเนียมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าน่าจะเป็น location ที่ดีในการเข้ามาเติมเต็มเป็นส่วนประกอบหนึ่งของ community ที่นี่ครับ
So Cove Hill is a development against the background of a lot of culture. The business that will be undertaken here will definitely drive the betterment of the society in this area.
ก็อย่างที่คุณปราบแจ้งไปตอนแรกว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเรามาทำโครงการขึ้นมาครับ มันก็จะทำให้area มีความคึกคักขึ้น แล้วก็จะทำให้มีtraffic แล้วก็area ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นตามลำดับนะครับ คือมีชีวิตชีวาอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมีtraffic เพิ่ม มีservice เพิ่ม มีร้านอาหารเพิ่ม เป็นทางเลือกให้กับคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยครับ
As we said, the strength of the location is that we're the only organized retail amongst many hotels, Chatrium, Four Seasons, Capella, and an international school. So there is natural traffic in the area of people.
ครับเราเป็น retail space หรือ mall ที่เป็น organize นะครับคือเป็นลักษณะที่เป็นโครงการจริงจังใน location นี้ซึ่งมีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใน area เนี่ยมันก็มีกลุ่มฐานลูกค้าอยู่แล้ว ทั้งทางโรงเรียนแล้วก็ทางโรงแรมนะครับ เป็นทำเลที่ดี แล้วก็ผมขอเสริมว่าเราก็จะมีพวก selection ของ F&B แล้วก็ service ต่างๆ ที่เราคัดเลือกเข้ามานะครับ แต่ละรายก็เป็นรายที่เราคัดเลือกเข้ามาเป็นอย่างดีครับ
Well, we welcome everyone from across Bangkok, from the Charoen Krung community, to come to Cove Hill, to visit, to have some good food, to cut your hair, to make some clothes, to go to the spa. So we welcome all to this neighborhood, which has a lot of history and a lot of warmth to it.
เราขอต้อนรับทั้งคนพื้นที่นะครับในเจริญกรุงเองหรือว่าในที่ต่างๆจากกรุงเทพรวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ให้มาใช้บริการนะครับที่ Cove Hill ซึ่งก็จะมีทั้งร้านอาหารทั้งสปาทั้งร้านตัดผมทั้งร้านตัดเสื้อผ้าร้านตัดสูทนะครับ เราก็ยินดีนะครับ ขอเรียนเชิญมาเยี่ยมเราได้นะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ